สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ All Magical of Love นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ถ้าให้ใจเขาไป แล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมานะคะ หัวข้อนี้มันมี toxic อยู่แล้วนะคะถ้ามันดีก็รับไป ถ้ามันไม่ดีก็จะเก็บไว้ให้คุณได้เอะอะสักหน่อยหนึ่งนะคะ ได้ดูเขานานๆเนาะ มี3กองให้เลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กองนะคะ ไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียด เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวรับไปแต่สิ่งดีๆ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะ ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมานะคะ หัวข้อนี้มันดูได้ทุกความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่เฉพาะ ความสัมพันธ์แบบพิศวาสเนาะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่ทำงานนะคะ ก็ได้เนาะ ว่าแบบ มีความจริงใจกับเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราดีกับเขาเขาจะดีกับเราตอบไหม ประมาณนั้นเนาะ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรก5เหรียญ ใบที่2 9เหรียญ ใบที่3 7ไม้นะคะ พลังงานของคุณมีธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนเกิดวันที่5วันที่9วันที่7ได้พลังงานของคุณนะคะ เครียดจังเลยกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ไม่รู้เหมือนกันนะ กลัวการเปลี่ยนแปลงกองเนี้ยเนาะ อยากใช้ชีวิตเดิมๆหรอ <laughs> มันก็ซ้ำซากจำเจนะ คนเรามันก็จะต้องมีบ้างที่ชีวิตมันจะต้องไปเจออะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะได้มีสีสันนะคะ ระวังเรื่องเจ็บป่วยด้วยนะคะ กองนี้เนาะ ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะคะ บางคนอาจจะถึงขั้นแบบเอาเงินเก็บมาใช้ หรือลักษณะแบบบางครั้งนะคะ เรื่องเงินของคุณมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ซะมากกว่าเนาะ มันเหมือนรู้สึกแบบ เงินมันไม่สะพัดเหมือนเมื่อก่อนก็ได้นะ ลักษณะประมาณนั้น แต่ว่ายังไม่ใกล้จนกองนี้นะคะ ยังไปได้อยู่ ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เปลี่ยนแล้วดีนะคะ มีเกณฑ์เดินทางแล้วดีนะคะ ไป ค้างที่ไหนสักคืนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปแก้เคล็ดก็ได้นะ เพราะว่าดวงคุณเปลี่ยนแล้วดี ดีกว่าอยู่ที่เดิมๆซ้ำซากจำเจนะคะ มันถึงเวลาที่ดวงมันจะต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่มันจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนหาลู่ทางหาช่องทางเก่ง เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะ คุณเป็นผู้ใหญ่เกินตัวตั้งแต่เด็กนะคะ บางคนน่ะลักษณะแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้โตมากับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ เหมือนแบบญาติพี่น้องเอาไปดูแล เอาไปอุปการะไปเลี้ยงนะคะ เหมือนเป็นเด็กกำพร้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะประมาณนั้นเนาะ ชีวิตของคุณนะคะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะชีวิตมันต้องสู้มันต้องลุยนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะคุณจะไปเจออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนาะยังไงก็แบบไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้แล้วอะไรประมาณนั้นเพราะว่าคุณผ่านอะไรแย่ๆมาเยอะแล้วเนาะเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะกองนี้ถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทรงเครื่องชีวิตไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วถึงบางอย่างจะเป็นหนี้อยู่บ้างแต่ก็เป็นหนี้ที่เกิดจากสินทรัพย์อะไรประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์เดินทางนั่นแหละค่ะ ไปแล้วดีไปเถอะเนาะเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะเรื่องงานนะเป็นคนชอบลงมือทำเองด้วยนะเพราะว่าใช้คนอื่นมันไม่ได้ดังใจเนาะ ทำเองดีกว่ามันได้ดังใจดี <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะมาดูกัน ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคนคนนั้นนะคะเขาเป็นใคร เด็กถือ ถ้วย6ถ้วย อะไรเนี่ย2ดาบ คิงถือไม้1เหรียญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่พูดจาเป็นวาจาเป็นเสน่ห์ เป็นคนที่ตะล่อมคนเก่ง เป็นคนที่ไร้ใช้โทษค่ะใช้จิตวิทยาได้เก่งมากๆเลยนะคะโอ้ลิ้นพันกันไปหมดเลยเนาะโทษจริงๆนะคะรีบพูดเกินไปนะคะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องอายุ 5-6 ปีขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปนะประมาณนั้นเนาะเป็นคนที่แบบ เขานิสัยเด็กๆนะไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็แล้วแต่เขาจะมีความเป็นเด็กในตัวหรือบางคนก็จะลักษณะแบบ เขาดูแลตัวเองดีนะคะ รูปร่างหน้าตานะคะกับวัยนะมันไม่ได้ไปด้วยกันดูเด็กกว่าวัยนั่นแหละประมาณนั้นนะคะเป็นคนโดดเด่นเป็นคนดูดีขึ้นไปนะคะเป็นคนบริหารเสน่ห์เก่งด้วยนะคนนี้อ่อยเก่ง <laughs> บริหารเสน่ห์เก่งนะคะเป็นคนไอเดียดีไอเดียบรรเจิดคิดเก่งนะไม่กับโปรเจกต์ทั้งนั้นในหัวสมองนะคะ แต่ไม่ลงมือทำสักอย่างนะไพ่บอกถ้าเขาลงมือทำนี่สำเร็จหมดทุกอย่างแต่เขาคิดอย่างเดียวเขาไม่ชอบลงมือทำนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะไม่ได้มีปัญหานะคะเขาประสบความสำเร็จในเรื่องงานแล้วนะอยู่ในระดับที่เขาพอใจคนคนนี้เป็นคนที่ระแวงนะคะ เป็นคนที่ ฉลาดนะคะชิงไหวชิงพริบกับคุณเก่งหรือเปล่าชิงไหวชิงพริบกันเก่งหรือเปล่ากับคนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะเขาจะมีโชคเรื่องการเงินอยู่บ่อยๆเขาดวงดีนะเรื่องเงินนะคนคนนี้นะคะ มีอะไรที่คุณต้องรู้อีกเขาเป็นคนมีเสน่ห์ คนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณกับเขาต้องฉะปะดะกันหลายรอบแน่เลยเพราะดูแล้วเป็นคนที่แบบ ชิงไหวชิงพริบกันเก่งอะทันกันอะอะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูกันนะ คนคนนี้ขี้งอนขี้น้อยใจนะต้องบอกไว้ก่อนนิสัยเขาคล้ายๆเด็กอะ เวลาจะพูดจะจาอะไรบางครั้งก็แบบต้องระวังนิดนึงเนาะรักษาน้ำใจคนนิดนึงเพราะเขาเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจ นิสัยเหมือนเด็กนะคะ ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมามาดูกันสิจะได้อะไรกองเนี้ยนะจ๊ะ สองเหรียญ อัศวินถือไม้High Priestess Judgment 10ถ้วย กองนี้นะ ถ้าดีกับเขาเขาดีตอบนะคนคนนี้ เขาเป็นอย่างนี้นะถ้าร้ายมาเขาร้ายกลับนะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนเขาก็ไม่ยอมใครเหมือนกันคนคนนี้นะคะดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับ ก็ลองต่อปากต่อคำดูสิคนนี้ก็ไม่ยอมนะคะเหมือนเวลาไปพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเถียงกันก็ไม่ค่อยยอมหรอก ก็จะเอาชนะจนได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะมาหวังร้ายอะไรกับคุณมากนะ ไม่ได้มาแทงข้างหลังหรือว่าจะมาเอาเปรียบอะไรคุณนะคะกองนี้นะคะถ้าเป็นมิตรก็ยังเป็นมิตรที่ดีเขาก็ยังแบบ ให้ความเกรงใจนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็พูดกันได้ทุกเรื่องนะคะปรึกษากันได้ทุกเรื่องแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างที่เขาเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนคนนี้นะคะเขามีความลับของเขา ขอแค่คุณเนี่ยจะไปก้าวก่ายความลับของเขาก็คือเหมือนถ้าเขาไม่อยากบอกก็อย่าไปแบบเซ้าซี้ให้มันมากนะอะไรประมาณนี้นะถึงเวลาถ้าเขาอยากบอกเขาบอกเองนะจริงๆคนนี้เป็นคนเปิดเผยอยู่นะแต่อาจจะมีบางเรื่องที่เขาแบบไม่อยากพูดถึงซะมากกว่ามันไม่ได้อยากจะปิดอะไรมากหรอกแต่มันไม่อยากพูดถึงอะนึกออกไหม มันแค่ไม่อยากพูดถึงอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เรื่องอื่นนะคะนอกจากเรื่องที่มันสำคัญจริงๆอะในชีวิตของเขาที่เขาไม่อยากพูดถึงอย่างอื่นเขาก็พูดได้หมดนะบอกได้หมดคนคนนี้นะคะให้ใจไปก็ได้ใจกลับคืนมาสิคนคนนี้นะคะถ้าร้ายมาก็คือร้ายกลับ ไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นเลยเนาะอะไรประมาณนั้นแหละนะคะดีค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ไปจนถึงโน่นเลยนะคะลง ประมาณนั้นนะคะ ก็ถ้าดีมาก็ดีกลับถ้าคุณให้ใจไปเขาก็ให้ใจคุณกลับก็แค่นั้นเองนะคะถ้าเป็นแบบ ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะคะเขารักคุณนะกองเนี้ยมันเป็นรักแรกเพราะมันเป็นรักที่แบบ เหมือนเจอกันมาก่อนมันเป็นรักที่มันเขารู้สึกแบบคุ้นเคยกับคุณมาก่อนนะทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะแต่กองนี้ตอนเจอกันครั้งแรกนะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดแน่นอน 100% จริง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดแน่นอน 100% นะคะ แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์นะมันจะเริ่มต้นจากอะไร แต่มันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์เพราะว่าคุณมี destiny มีพรหมลิขิตร่วมกันมานะคะ มีบุพเพร่วมกันมาเนาะ ถ้าเป็นสัมพันธ์พิศวาสมีโอกาสที่จะไปถึงคำว่าครอบครัวได้ แต่แรกๆนะคะ การคบกันแรกๆ คุยกันแรกๆ ณ ขณะที่คุณรู้จักกันครั้งแรก เขาไม่โสดนะคนนี้ นะคะ เขาไม่โสด แต่สุดท้ายมันเคลียร์ได้นะคะ สุดท้ายมันก็เป็นครอบครัวได้เมื่อถึงเวลาเนาะ คุณก็รักษาระยะห่างไว้ก่อนนะคะ พยายามอย่าไปสร้างกรรมกับใครเนาะ เพราะว่า อะไรก็ตามที่คุณกระทำไว้นะ คุณจะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนคนนี้ยังไม่โสด คุณก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะ เหมือนเป็นเพื่อนกันรักษาระยะห่างเนาะเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งก่อน <laughs> นึกออกไหมให้มันอยู่แบบในความสัมพันธ์ที่มันยังดีอยู่แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าไพ่มันชัดมากเลยว่าตอนที่คุณคบกันน่ะ เจอกันครั้งแรกยังไงก็ไม่โสดนะคะ เมื่อถึงเวลาเนาะ ให้มันถึงเวลาฟ้าเปิดก่อนนะคะ มันถึงจะเป็นเวลาของคุณกับเขา กลัวที่สุดคือการที่คุณแบบไปยุ่งกับคนที่แบบลักษณะแบบไปยุ่งตอนที่เขาแบบ ยังไม่โสดอะ เพราะไพ่เวรกรรมมันขึ้นด้วยนะ ถ้าคุณไปเปิดใจหรือว่าไปคบกันตอนที่เขาไม่โสด คุณก็จะต้องเตรียมพร้อมรับกับผลของการกระทำของคุณ เมื่อถึงเวลานั้นด้วย แต่ถ้าคุณเว้นระยะห่างได้จะดีมาก เพราะคุณกับเขามีบุพเพร่วมกันค่ะ ยังไงก็จะได้อยู่เป็นคู่กัน แต่แค่มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเอง ถ้าเขายังไม่โสดนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยเนาะกองนี้นะคะ มันจะเป็นความรักค่ะ มันอะไรก็แล้วแต่นะ ปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะ แต่ก็แค่ต้องรอเวลาแค่นั้นเองนะคะ ให้มันถึงเวลาก่อนเนาะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ คนนี้คบได้อะ เราพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ เขารักคุณจะตายกองเนี้ยเนาะ คิดจะเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวนะคะ เป็นอะไรที่ตัดไม่ตายขายไม่ขาด เขาพยายามตัดคุณหลายรอบแล้วนะ เขาตัดไม่ได้ ไม่ว่าจะตัดไปกี่รอบเดี๋ยวก็วนกลับมา เขาเรียกว่าแบบวนอยู่ในอ่าง พายเรืออยู่ในอ่างอะ <laughs> ไม่ไปไหนอะ อยู่ตรงนั้นแหละ นะ เนี่ย เต็ม10ไม่มีหัก คุณดูสิ จบ10ถ้วยอีกต่างหากนะคะ เต็ม10ไม่มีหักนะ สักแต้มนะ ให้ไปเต็ม10เลยเนาะ ความรู้สึกดี ความรัก ความปรารถนาดีนะคะ ที่มีให้คุณเนาะ กองนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะกับหัวข้อถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมานะ มาดูกันนะคะดูพลังงานคุณก่อนนะคะถ้าดีก็รับไว้ถ้าไม่ดีคุณก็จะได้ดูเขานานๆเนาะจะได้ไม่แบบ ถลำลึกมากเนาะเอาเก็บไว้แบบเอ๊ะอะเวลาเขาพูดจาอะไรขึ้นมาก็จะได้มีอะไรมาชั่งน้ำหนักอีกข้างหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ถ้าดีก็รับไปเนาะถ้าไม่ดีก็เก็บไว้เตือนตัวเองนิดนึงเนาะเป็นแบบสัญญาณเตือนภัยนิดนึง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดวันที่4วันที่6ได้นะคะพลังงานของคุณไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอุปสรรคปัญหานะคะการรอคอยหรืออะไรสักอย่างคุณไปจัดการอะไรไม่ได้นะคะเวลาเท่านั้นที่จะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้นเนาะ มันเป็นจังหวะโชคชะตาและชีวิตนะคะที่คุณจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่คุณทำอะไรมันไม่ได้ คุณทำไม่ได้ค่ะกองนี้นะคะ เรื่องเงินไม่มีปัญหากองนี้นะมีกินมีเก็บมีใช้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินรู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนดูดีถึงขั้นหน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะมีโชคเรื่องการกิน <laughs> อาจจะมีคนซื้อแบบของกินของฝากอะไรมาให้ที่ถูกใจนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันอนาคตนะคะจะไปเจออะไรที่ถูกใจใช่เลยความรักครั้งใหม่ด้วยหรือเปล่านะจ๊ะ นะเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเลยนะลักษณะแบบถูกใจใช่เลยเนาะช่วงนี้นะคะอะไรอะไรมันก็นิ่งไปหมดเนาะรอไปก่อนค่ะเพราะว่าดวงคุณมันต้องใช้เวลานะคะมันถึงจะดีขึ้นเนาะเวลาเท่านั้นเนาะคุณไปทำอะไรไม่ได้นะคะชีวิตกองนี้ช่วงนี้มันก็จะนิ่งๆไปหน่อยอนาคตนั่นแหละค่ะเดี๋ยวมันจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆเจออะไรที่เป็นแบบถูกอกถูกใจนะคะ ถ้าไม่ใช่ใครซื้อของกินของฝากมาให้นะคะก็จะลักษณะ ไปเจออะไรที่ถูกใจอะถูกใจใช่เลยอาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะเพราะมันมากับไพ่ถ้วยเนาะ มาดูกันนะคะว่า ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคนคนนั้นเขาเป็นใครมาดูพลังงานเขาก่อน เดี๋ยวดี คิงถือไม้9เหรียญ The Devil โอ้ ไม่เอาแล้วกันมันหลายใบ แล้วก็ The Empress คนคนนี้เขาเป็นใครคนคนนี้เป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหนะคะขี้รำคาญบอกไว้ก่อนเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้รำคาญมากๆเลยโลกส่วนตัวก็สูงสูง นะคะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะคะเป็นคนดูหยิ่งๆไปสักหน่อยนึงนะคะเอาตัวเองเป็นใหญ่ <laughs> แต่เขาเก่งเรื่องงานนะเรื่องงานเขาประสบความสำเร็จอยู่ในระดับคิงเลยคิดดูอยู่ในระดับพระราชาเลย <laughs> เรื่องงานไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะคนเก่าๆหรือเปล่านะคะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกันมาก่อนหรือเปล่าหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนนะคะเคยผ่านชีวิตการมีคู่มาก่อนแล้วครั้งหนึ่งเนาะอย่างน้อยนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีแต่ตัวนะถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทรงเครื่องนะคะมีพร้อมทุกอย่างนะคะเป็นคนขี้เหงาไปสักหน่อยนึงนะคะขี้หงุดหงิดขี้โมโหโอ้มันไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอารมณ์แบบเหมือนไบโพล่าไหม <laughs> ไม่รู้อะอารมณ์เขาประมาณนั้นแหละนะคะแต่ว่าเรื่องงานนี่เขาประสบความสำเร็จคนนี้เรื่องงานกับเงินนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะมีแค่เรื่องความรักเนาะ ที่มันดูจะแบบ เขาเจ้าชู้หน่อยไหมไอ้คนคนนี้ นะคะโสดอยู่หรือเปล่าไปดูดีๆนะคะถึงแม้จะเคยผ่านชีวิตการแต่งงานหรืออะไรมาก่อนนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็จริงแต่ตอนนี้ไม่มั่นใจว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่าเพราะมันดูพลังงานแล้วมันเหมือนเขาว่าออกแนวเจ้าชู้ไปสักหน่อยนึงอะ ประมาณนั้นแหละนะคะแต่เป็นคนใจดีคนคนนี้นะคะเป็นคนใจดีเป็นคนหาลู่ทางหาช่องทางเก่งเขาเป็นคนฉลาด นะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนมีใจอบอ้อมอารีมากๆเลยเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะ บอกก่อน มาดูกันแล้วถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมา The Fool 5ไม้1ถ้วย คิงถือเหรียญ9ไม้ คนคนนี้ต้องเป็นไบโพล่าแน่เลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดี ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเขาขัดแย้งกับความรู้สึกตัวเองนะความรู้สึกของเขามันตีกันอะในสมองอะตอนเนี้ย ถ้าถามเกี่ยวกับคุณนะพอคบได้อยู่แต่ว่าอย่าไปอะไรกับเขามากกับอารมณ์ของเขานะคะอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงไอ้คนคนนี้นะคะมันไม่เข้าร่องเข้ารอยแล้วแต่อารมณ์แล้วเอาแต่ใจตัวเองสุดๆคนคนนี้เอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะคะเขาก็ชอบคุณนะคะอยู่ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าถูกใจก็ไปได้อีกคุณนึกออกไหมเพราะเขายังไม่ยึดติดนะคะเขายังไม่ยึดติดให้ใจไปมันก็ได้อยู่นะคะมันก็ได้สิ่งดีๆกลับมาอยู่แต่มันไม่ 100% นะและอีกอย่างอ่ะคุณก็จะต้องมาปวดหัวกับเขาเพราะอะไรเพราะเขาเอาแต่ใจตัวเองแล้วแต่อารมณ์และแสงแดดอ่ะ อารมณ์ของเขาอ่ะอารมณ์แบบ ถ้าอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงไหนอารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปคุยอะไรกับเขาให้มากนักนะเพราะว่าคนนี้เหวี่ยง บอกไว้เลยอารมณ์แบบวิงเวียงแล้วแต่อารมณ์อ่ะเขาอะนะคะแล้วก็ยังดีนะที่มันยังมีหนึ่งถ้วยมานะคะแสดงว่าเป็นคนที่ถูกใจอยู่นะคะแต่ว่าถ้าถูกใจก็ไปได้อีกลักษณะประมาณนั้นอ่ะเขารู้สึกแบบเบื่อๆเซ็งๆกับสถานการณ์ทุกวันเนี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเขาว่าทัศนคติของคุณกับเขามันไม่ค่อย ตรงกันน่ะ เหมือนเวลาคุยกันแป๊บๆก็หาเรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือนคุยกันแล้วมันทำให้มันสะดุดอ่ะมันไม่โฟลว์ไปข้างหน้าอะไรประมาณนั้นแหละ นะคะแต่ถามความรู้สึกมันยังดีอยู่ยังพอคบได้อยู่ค่ะแต่อย่าไปอะไรกับเขาให้มากนักนะคนคนนี้เพราะว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องความรักเขาถูกใจคุณก็จริงแต่ว่าเขายังไม่ยึดติดนะคะมันยังไปได้อีกเจอถูกใจก็ไปได้อีกนะคะแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นกัลยาณมิตร อะไรอย่างเงี้ยก็50-50เนาะเพราะเขาเอาแต่ใจตัวเองอะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาไม่ได้มาแทงข้างหลังคุณนะแต่แบบเขาไม่ได้ยึดติดไง คือถ้าแบบคุยไปแล้วแล้วมีความสุขก็คุยต่อก็คบกันได้อะไรอย่างเงี้ยผ่านๆหรืออะไรได้อะนึกออกไหม เขาเอาแต่ใจตัวเองคนคนนี้เอาแต่เอาความสุขของตัวเองไปที่ตั้งด้วยนะลักษณะประมาณนั้นอะคุณนึกออกไหมถามว่าคบได้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะสนิทอะไรมากมายก็ไม่ไหวนะ เพราะคุณจะปวดหัวกับคนคนนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะ แต่ถ้าเป็นความรักคุณดูไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันก็ยังเป็นความรู้สึกชอบอยู่นะคะมันความรู้สึกชอบอยู่เนาะแต่ว่ามันยังไม่ยึดติดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเพิ่งคบกันหรือเปล่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเพิ่งเริ่มต้นถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น มันก็ยังพอจะพัฒนาไปได้อยู่นะคะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาไม่ยึดติดเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันถ้าเพิ่งรู้จักกันก็ดูไปก่อนนะคะแต่ที่แน่ๆพลังงานของเขาอะให้ใจไปก็ยังได้ใจกลับคืนมานะคะแต่ว่าเขาจะออกแนวแบบ จะบอกว่ายังไงอะ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากขนาดนั้น ที่ชนิดที่จะต้องยึดติดหรือแบบ จะชัดเจนอะไรมากมายนึกออกไหมคะลักษณะมันก็แบบก็ชอบนะแต่มันก็ยังไปได้อีกอะนึกออกไหมลักษณะประมาณนั้นอะนะคะ ให้ใจไปก็ได้ใจกลับคืนมาอยู่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มากมายนะคะมันไม่ได้มากมายเนาะตราบใดที่ยังรู้สึกมีความสุขนะคะคุยกันแล้วมีความสุขนะคะคบกันแล้วมีความสุขก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีความสุขนี่คนคนนี้ไปเลยอะณตอนนี้นะ อนาคตต้องมาดูอีกทีนะคะว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงเนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อ ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมานะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ3ใบวันนี้นะคะ9ถ้วย Temperance แล้วก็ ควีนถือดาบนะคะพลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะคนเกิด ราศี ธนูโอ๊ยทำไมจำไม่ได้นะคะราศีธนูแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันที่94นะคะแล้วก็5เนาะพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนสมถะนะเนี่ยเป็นคนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นคนปรับตัวเก่งมากๆเลยไปอยู่ที่ไหนก็ได้คุณอะนะคะ เพราะปรับตัวเก่งเนาะเป็นคนที่หาลู่ทางหาช่องทางเก่งเป็นคนฉลาดนะคะแต่ว่าโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะเป็นคนที่ดูดุไปสักหน่อยนะคะบางครั้งเนาะคนอื่นเขาอาจจะดูคุณดูเครียดเกินไปดูจริงจังเกินไปดูตึงเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะระวังจะไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงคนนึงนะชัดมากเลยเนาะระวังเรื่องการมีปากมีเสียงนะคะหรือการทำอะไรที่ทำให้ไม่พอใจกันเนาะเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะระวังดีๆนะคะอารมณ์แปรปรวนช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยนะคะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเนาะ มีอะไรให้ต้องคิดมีอะไรให้ต้องตัดสินใจในอนาคตอันใกล้นี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะลักษณะแบบลังเลลังเลในการตัดสินใจในครั้งนี้มากๆเลยนะคะคุณเป็นคนที่ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะมีคนมาขอคำปรึกษาคุณเยอะเนาะ ไปไหนมาไหนนี่ไม่มีตังค์สักบาทไม่มีใครเชื่อนะ <laughs> ว่าคุณเนี่ยไม่มีเงิน จ <laughs> ริงๆลักษณะคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะดวงของคุณนี่มีคนเข้าหาคุณเยอะนะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆก็มีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บางครั้งนะไพ่บอกนะคะว่า เดี๋ยวคุณน่ะจะไปมีปัญหากับผู้หญิงคนนึงนะคะ ชัดเจนมากเลยในอนาคตอันใกล้นี้ถ้าระวังเรื่องคำพูดหน่อยก็จะดีมากเลยเพราะบางครั้งนะคะ คำพูดของคุณมันตรงมันแรงเกินไปเนาะมันก็จะทำให้คนรอบข้างเขารับไม่ค่อยได้นะคะ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่สนใจอะลักษณะประมาณนั้นนะคุณนะ โอ้ตายแล้วนะคะ ซอฟลงหน่อยจะดีมากไพ่บอกแบบนี้ ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคนคนนั้นเขาเป็นใคร6ดาบ The World 10เหรียญ เด็ก ถือดาบ แล้วก็ The Wheel คนคนนี้มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยเป็นคนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะเป็นคนชอบเอาชนะก็ได้นะเป็นคนโมโหร้ายโมโหแรงเป็นคนขี้หึงไปสักหน่อยนึงนะคะแต่ว่าเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้นะเขาเป็นคนมีความพยายามดีเป็นคนที่แบบมุมานะดีมากๆเลยนะคะเป็นคนที่นิสัยเด็กไปสักหน่อยนึงเป็นเด็กเอาแต่ใจนะคะเป็นเด็กชอบเอาชนะอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นิสัยเด็กหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเด็กกว่าคุณไปเลยนะคะอายุน้อยกว่าเนาะประมาณนั้นนะคะคนคนนี้นะ ใบหน้าเขาหรือบนหัวเขาอาจจะมีแผลเป็นนะคะเคยมีแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างนะคะเคยมีนะคะหรือทุกวันนี้ก็อาจจะมีอยู่ลักษณะประมาณนั้นนะคะแต่สมัยนี้มันก็ดูยากเพราะว่ารอยแผลเป็นมันลบได้แล้วอะ <laughs> แต่ที่แน่ๆคนคนนี้เคยมีค่ะ ถ้าลบไปแล้วก็คือเคยมีนั่นแหละเคยมีแผลอยู่นะคะ เป็นคนที่ต่างถิ่นต่างที่แดนไกล ต่างถิ่นต่างที่แดนไกลกับคุณหรือเปล่าหรือไม่อย่างนั้นถ้าไม่ได้อยู่ห่างกันความสัมพันธ์มันห่างๆไปแล้วนะคะมันเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้สนทนากันอย่างนี้หรือเปล่านะคะคนคนนี้เนาะเป็นคนใจดีมีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์คนคนนี้มีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะ ต่อให้ตัวเงินไม่เยอะแต่สมบัติเขาเยอะเนาะคนคนนี้นะคะเดินทางบ่อยนะคะทุกครั้งที่เป็นการเดินทางนี่น่าจะไปแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันที่ตั้งตัวมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยบางครั้งดูหยิ่งๆไปสักหน่อยนึงนะคะ ดูแบบมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆเลยบางครั้งนะคะออกจะแบบหลงตัวเองไปสักหน่อยนึงก็ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนมีดีไงมีทุกอย่างนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนใจดีด้วยนะ เรื่องงานเขาไม่ได้มีปัญหาคนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องงานนะคะ คนคนนี้นะคะดวงของเขานี่เป็นเจ้าของกิจการนะอันดับหนึ่งนี่คือเจ้าของกิจการรองลงมาต้องเป็นหัวหน้านะคนคนนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะอยู่ในระดับสั่งการ ประมาณนั้นนะคะ มาต่อกันนะคะขอโทษทีเมื่อกี้ไมค์แบตหมดนะคะ มาดูกันนะคะ ถ้าให้ใจเขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับคืนมานะคะ ใบแรก2ถ้วย โอ้ร่วง ไม่เอาเนาะมันเยอะไป โอ้ The Emperor นะคะ9ถ้วย Justice นะคะ แล้วก็ Chariot เนาะ พลังงานนะคะ อันนี้ให้ใจไปก็ได้ใจกลับคืนมานะคะ ดูจริงจังด้วยนะ ดูเป็นที่พึ่ง ดูแบบพึ่งพาได้ด้วย <laughs> คนเนี้ยนะคะดูเป็นคนทำอะไรจริงนะคะพลังงานนี่ มันดีตั้งแต่ต้นแล้วแหละแต่คนคนนี้นะคะเท่าที่เรา พูดให้คุณฟังเนาะ วันนี้ไพ่ นี่ไม่ค่อย toxic เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีแบบแรงสักเท่าไหร่เลยเนาะมันไม่น่าเป็นความบังเอิญนะแสดงว่ามันจะเป็นดวงของผู้คุณเองนะคะ <laughs> เนาะกองนี้ให้ใจไปก็ได้ใจกลับคืนมานะคะถ้าเป็นกัลยาณมิตรก็คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะต่อไปยาวนานเลยทีเดียวนะคะมีความมั่นคงคนคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มั่นคงนะคะไม่ค่อยแปรปรวนหรือว่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนใครบางคน <laughs> นะคะคนคนนี้เนาะเน้นพูดไม่ขอโทษค่ะเน้นปฏิบัติไม่เน้นพูดนะคะ เป็นคนที่เขาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาอยู่ในระดับที่เขาพอใจนะเขาก็โอเคนะทุกวันนี้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวนะคะ เขาก็รักคุณจริงเนาะมีความหวังดีมีความปรารถนาดีให้คุณจริงๆนะคะคุณให้ใจเขาไปนะไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ผิดหวังนะคนคนนี้นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยถึงมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวถ้ามันเป็นความสัมพันธ์อย่างอื่นก็คือพร้อมที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะให้ใจไปก็ได้ใจกลับคืนมาเนาะ ความสัมพันธ์เชิงพิศวาสนะคะเขารักคุณนะกองนี้นะคะรักคุณนะพูดจริงทำจริงเลยทีเดียวรักจริงนะคะกองเนี้ย มันเป็นรักที่มีแต่ให้เนาะเห็นไหมสองถ้วยมันเป็นความรักที่ดีนะคะอยู่ในระดับที่พอใจเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะถ้าในเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้มันมีทางสองทางให้เลือกนะคะการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าโสดก็คือเขาอาจจะโสดไม่สนิทก็ได้โสดไปมีคนนู้นคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่ชัดเจนกับใครก็ได้นะเพราะมันดูมีความลังเลมีความแบบ มันจะต้องเลือกหรืออะไรประมาณนี้มันจะต้องตัดสินใจอะแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่มันสำคัญอะสำหรับเขาด้วยนะคะ กองนี้นะ เขาอยากมาหาคุณนะเนี่ยอยากนัดเจออยากมาหานะคะดูสิโอ้เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ที่แน่ๆนะคะ ให้ใจไปเนาะได้ใจกลับคืนมาแน่นอนนะคะคุ้มค่าเนาะที่เราให้เขาไปนะคะ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเนาะมีแต่ความปรารถนาดีนี่มีแต่ความรู้สึกดีๆนะคะ หยิบยื่นช่วยเหลือกันเนาะกองเนี้ยประมาณนั้นแหละนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ